สวัสดีครับวิดีโอนี้นะครับเป็นวิดีโอแนะนำเครื่องนวดไร้สายปาโลมาปุ่มทัชสกรีนรุ่น J20 ประโยชน์เพื่อใช้นวดบรรเทาอาการเมื่อยล้าจากการทำงานนั่งนานออกกำลังกายหรือเกิดความเครียด ช่วยนวดสลายไขมันส่วนเกินได้สามารถช่วยคลายเครียดได้ดีพกง่ายสะดวกใช้งานง่ายแบตในตัว 1,800 มิลลิแอมป์ปุ่มสั่งการทำงานแบบทัชสกรีนใช้งานได้นานสุด 4 ชั่วโมงอุปกรณ์ในกล่องนะครับประกอบด้วยเครื่องนวดนะครับสายชาร์จคู่มือใช้งานนะครับส่วนประกอบและปุ่มต่างๆของตัวเครื่องนวดนะครับเริ่มแต่ด้านบนนะครับตรงนี้เป็นหน้าปัดสั่งการทำงานนะครับเป็นปุ่มแบบทัชสกรีนนะครับอันนี้เป็นปุ่มนะครับเปิดปิดและเร่งความแรงนะครับถัดไปนี่เป็นปุ่มนะครับปิดแล้วก็ลดความแรงนะครับอันนี้เป็นช่องชาร์จนะครับถัดไปนี่จะเป็นตัวหัวนวดนะครับด้านในเป็นพลาสติกนะครับส่วนด้านนอกเนี่ยนะครับเป็นยางให้ความนุ่มนวลในการนวดนะครับตัวนี้เป็นก้านของตัวหัวนวดนะครับสามารถหมุนแบบนี้ได้นะครับซึ่งโดยปกติเครื่องนวดทั่วไปเนี่ยไม่สามารถหมุนแบบนี้ได้นะครับด้านล่างนี่เป็นด้ามจับนะครับซึ่งด้านจับจะเป็นลักษณะโค้งเว้าถนัดมือนะครับอีกด้านหนึ่งนะครับด้ามจับตรงนี้ก็จะเป็นขีดๆแบบนี้นะครับเพื่อกันลื่นหลุดมือนะครับทางร้านจะทำการเปิดเครื่องไล่ระดับความแรงให้ดูนะครับ อันนี้เป็นความแรงลำดับที่1นะครับ กดอีก1ทีนะครับความแรงจะเพิ่มเป็นลำดับที่2นะครับ กดอีก1ทีความแรงจะเพิ่มเป็นลำดับที่3นะครับ ความแรงลำดับที่4ครับ ความแรงสุดท้ายนะครับลำดับที่5นะครับ กดอีกทีหนึ่งคือปิดเครื่องนะครับทางร้านจะทำการทดสอบกับขวดน้ำดื่มนะครับให้ดูแรงกระเพื่อมของน้ำนะครับอันนี้เป็นความแรงลำดับที่1นะครับ ลำดับที่2นะครับ3นะครับ4นะครับ สุดท้ายนะครับลำดับที่5นะครับแรงสุด หลังจากที่ทดสอบกับขวดน้ำดื่มแล้วแรงกระเพื่อมของน้ำดูแล้วไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ก็อันเนื่องมาจากว่ารุ่นนี้เขาทำมาเพื่อให้สามารถใช้งานในหลาย ๆ ที่ได้นะครับให้ความซอฟต์นะครับความอ่อนนุ่มนะครับตัวหัวนวดหุ้มด้วยยางก้านสามารถหมุน360 องศาแบบนี้ได้แตกต่างจากรุ่นก่อนๆทั่วไปซึ่งเป็นพลาสติกอย่างแข็งแกนไม่สามารถหมุนได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดใช้งานจริงนะครับก็จะรู้สึกความนวดดูจากมือนะครับมือก็จะสั่นการใช้งานกับร่างกายของเราจริงๆก็จะทำให้รู้สึกว่าสามารถผ่อนคลายได้จริงนะครับสามารถใช้ใน จุดที่ไม่ต้องการความรุนแรงได้นะครับ วิธีการชาร์จแบตนะครับ ให้นำสายชาร์จชาร์จแบบมือถือเลยนะครับ ด้านหนึ่งเสียบเครื่องนวดอีกด้านหนึ่งกับอะแดปเตอร์นะครับอะแดปเตอร์ได้ทั้ง Android แล้วก็ iPhone นะครับ แต่อะแดปเตอร์อันนี้ไม่มีแถมมาในชุดนะครับ แล้วก็ไปเสียบปลั๊กไฟบ้านชาร์จครั้งหนึ่งก็ประมาณ 3 ชั่วโมงนะครับ ชมวิดีโอตัวอย่างการใช้งานกันนะครับ เครื่องนวดรุ่นนี้นะครับเหมาะกับผู้ที่ต้องการบรรเทาอาการปวดเมื่อยจากการทำงานนั่งนาน การขับรถ การออกกำลังกาย เหมาะกับผู้ที่ต้องการพกไปใช้ที่อื่นๆ เนื่องจากรุ่นนี้มีขนาดที่เล็กน้ำหนักเบา ลูกค้าท่านไหนดูผ่าน YouTube TikTok ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดหัวใจกด Subscribe ด้วยนะครับ ขอจบวิดีโอแนะนำเครื่องนวดไร้สายปาโลมา ปุ่มทัชสกรีนรุ่น J20 แต่เพียงเท่านี้ขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ
Honesty, I can push it back, push it back down if I